สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะร่วมพูดคุยกันถึงสภาพดินฟ้าอากาศทั่วไปซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าในช่วงเวลานี้ฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่หลายภาคของประเทศไทยของเรา60% ถึง 80% ด้วยกันค่ะนอกจากว่าหลายภาคส่วนนั้นจะมีความกังวลในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากแล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่เราคงจะต้องเร่งเฝ้าติดตามแล้วก็ระมัดระวังกันในช่วงนี้ก็คือปัญหาดินโคลนถล่มด้วยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางภาครัฐที่จะต้องดูแลในเรื่องนี้โดยตรงก็คือในส่วนของกรมทรัพยากรธรณีจะมีคำเตือนดีๆอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นจุดระวังหรือว่าจุดเสี่ยงกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรธรณีเพื่อที่จะทราบถึงมาตรการการป้องกันและวิธีการที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียแล้วก็บาดเจ็บในส่วนของพี่น้องประชาชนกับเหตุปัญหาภัยพิบัตินี้นะคะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะขอต้อนรับผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรธรณีค่ะดร.สมหมายเตชวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงสถานการณ์นะคะเรื่องราวของปัญหาดินโคลนถล่มเพื่อที่จะเป็นการฝากย้ำเตือนให้กับพี่น้องประชาชนคงจะต้องให้ทางด้านของท่านผู้ตรวจนะคะได้พูดถึงประกาศล่าสุดเลยจากทางสำนักทรัพยากรธรณีมีออกมาล่าสุดเป็นอย่างไรคะ
ครับก็อย่างนี้นะฮะทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ประกาศเตือนนะฮะขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยดินถล่มของกรมทรัพยากรธรณีและประชาชนทั่วไปนะฮะที่อยู่ใน พื้นที่จังหวัดระนองนะชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะฮะเฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากนะในระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2557 ก็คือในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยในเขตอำเภอเมือง กะเปอร์สุขสำราญละอุ่น กระบุรีนะจังหวัดระนองนะครับแล้วก็อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร อำเภอพนม บ้านตาขุนวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
อำเภอคุระบุรี ตะกั่วป่าท้ายเหมืองตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา อำเภอกระทู้ถลางจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองเขาพนมจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองนายงปะเหลียนย่านตาขาวห้วยยอดจังหวัดตรัง
ค่ะ
อำเภอละงูควนกาหลงควนโดนทุ่งว่ามะนังจังหวัดสตูลฮะทั้งนี้เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะฮะวัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่า150มิลลิเมตรซึ่งเป็นตัวเลขที่มาจากทางเครือข่ายของทางกรมทรัพยากรธรณี
ค่ะ
ที่เป็นเครือข่ายของเรานะครับ ก็เริ่มมีน้ำล้นตลิ่งด้วยนะฮะในบางพื้นที่แล้วก็ ทางกรมเนี่ยก็อยากจะให้ทางเครือข่ายอาสาสมัครได้เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังภัยดินถล่มน้ำป่าไหลหลากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วัดปริมาณน้ำฝนนะตามที่เราได้ซักซ้อมไว้อย่างต่อเนื่องนะหากเกิดเหตุ ก็ให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก ให้กับประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
รวมทั้งปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังตามที่ได้มีการซักซ้อมไว้แล้วครับ
อันนี้เป็นประกาศล่าสุดนะคะจากทางด้านของกรมทรัพยากรธรณีซึ่งโดยมากจังหวัดที่อยู่เครือข่ายในช่วงของการเฝ้าระวังก็น่าจะเป็นหลายจังหวัดในภาคใต้เลย
ใช่ครับ ครับเราประกาศในวันนี้ ครับ
นะคะซึ่งมีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อสภาพดินที่จะต้องอุ้มน้ำหรือว่ารับน้ำเป็นจำนวนมหาศาลแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะอยากจะให้ทางด้านของท่านดร.เองนะคะได้บอกถึงสถานการณ์ในช่วงเวลานี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหลายคนกังวลเรื่องราวของปัญหาดินโคลนถล่มค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับก็พูดถึงปัญหาเรื่องดินถล่มเนี่ยฮะก็เป็นภัยธรรมชาติที่ มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในระยะหลังเนี่ยมันเกิดค่อนข้างถี่นะครับ
ค่ะ
ความจริงเนี่ยมันมีเหตุการณ์ดินถล่มที่เกิดขึ้นใหญ่ๆนะหลายครั้งในอดีตนะครับในประเทศไทยเนี่ยที่เหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยก็ในปี 2531 นะฮะที่อำเภอพิปูนนะฮะอำเภอ กระทูลนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ในปี 2549 นะฮะ ก็เกิดที่ เดี๋ยวก่อน 49 เนี่ย 2544 นะฮะเกิดที่น้ำก้อน้ำชุนนะฮะที่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในตอนนั้นมากเลยนะคะ
เป็นข่าวใหญ่นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ 2549 เนี่ยก็เกิดที่จังหวัด สุโขทัยนะฮะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ที่แพร่ด้วย
ค่ะ อา อืม
ซึ่งเหตุการณ์ ทั้ง3ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่มากนะครับเหตุการณ์ดินถล่มเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดความ สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวนมากนะครับทางกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยก็ได้ทำงาน
ค่ะ
ทั้งสองด้านนะด้านวิชาการกับทางด้านที่จะไปเผยแพร่ของความรู้แล้วก็ พยายามที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้มี ส่วนร่วมในการที่จะทำงานป้องกันภัยให้กับตัวเองเนี่ยนะครับ
อืม
โดยใช้ความรู้ทางด้านธรณีวิทยาของที่เรามีอยู่นะฮะในพื้นที่เสี่ยงภัยนะกับองค์ความรู้ของท้องถิ่นนะครับที่ทางชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัย
ค่ะ
ของเขาเนี่ย เขารู้ว่าเขามีพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วจากที่เราคุยเขาแล้วก็แต่เขาจะรู้ว่าพื้นที่ที่น้ำไม่เคยท่วม
ค่ะ อืม
ที่เขาสามารถที่จะอพยพได้
ค่ะ
ส่วนนี้เนี่ยเราจะบูรณาการข้อมูลกันระหว่าง องค์ความรู้ทางด้านธรณีวิทยากับภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดสักเล็กน้อยนะพูดถึงพื้นที่เสี่ยงภัย
ค่ะ
ดินถล่มของประเทศไทยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ท่าน
อันนี้อาจจะตัวเล็กนิดนะครับ
ค่ะ
พื้นที่เสี่ยงภัย ดินถล่มเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมี ถ้าตามแผนที่นี้ก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็น เขตที่เป็นสีแดงนะสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นประเทศไทยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับ
เสี่ยงมากนะคะ
เสี่ยงมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ก็จะเสี่ยงน้อยลงมาหน่อยนะครับแล้วก็สีเขียวก็จะเสี่ยงน้อยน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คือ ในพื้นที่ เสี่ยงเหล่านี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นดูว่ามันจะอยู่ในเขตภาคเหนือนะฮะ
อืม
ภาคตะวันตกนะครับไล่ลงมาจนถึงภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะครับซึ่ง จะมีหมู่บ้านนะฮะ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มเนี่ยจากข้อมูลที่เราเก็บได้ก็จะมีทั้งหมด 6,569 หมู่บ้านนะครับอยู่ใน
ค่ะ
54 จังหวัดนะฮะอยู่
ที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงอะนะคะ
ครับอยู่ใน 54 จังหวัด ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ยซึ่งทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้ทำแผนที่เสี่ยงภัยนะฮะดินถล่มนะครับในมาตราส่วน1:250,000นะครับและตอนนี้เรากำลังทำ
ค่ะ
แผนที่ มาตราส่วน1ต่อหมื่นสำหรับระดับชุมชนนะครับเพื่อที่จะไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของดินถล่มเนี่ยผมจะขอพูดวิชาการสักนิดหนึ่งกันนะ
ค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ เกิดดินถล่มแล้วก็อัตราเร่งที่ทำให้เกิดดินถล่มได้มากขึ้นเนี่ยมันจะควบคุมโดย 4 ปัจจัยนะครับ
อืม
ปัจจัยแรกก็เป็นเรื่องปัจจัยทางธรณีวิทยาครับ
ค่ะ
จะพูดถึงธรณีวิทยาก็ต้องพูดถึงสภาพหินนะฮะลักษณะหินกับโครงสร้างนะครับ
อืม ค่ะ
หินเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าหิน แต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีอัตราการผุพังไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ถ้าผุพังมากหน่อยก็ อย่างเช่นหินแกรนิตเนี่ยนะฮะกับหินทรายหินแกรนิตเนี่ยจะมีอัตราการผุพังมากถ้าผุพังมากเกิดดินมันก็หนานะครับ
ค่ะ อืม
ดินหนามันก็โอกาสที่มันจะผุแล้วก็ ฝนตกน้ำซึมเข้าไปมันโอกาสที่จะถล่มมันก็จะมีมากขึ้นโดยเฉพาะถ้ามีรอยแตกมีรอยแยกอะไรเนี่ยมันก็ทำให้การผุพังก็เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยทางธรณีวิทยานะครับปัจจัยทางด้านพื้นที่นะสภาพภูมิประเทศถ้าเป็นภูเขาสูงชันเนี่ยถ้าสูงภูเขาสูงชัน
ค่ะ
เสถียรภาพของดินมันก็จะลดน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอีกส่วนนึงก็เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับก็อาจจะมีการปรับพื้นที่เช่นมีการตัด slope ตัดอะไรพวกนี้นะแล้วก็ไปสร้างบ้านเรือนเนี่ยส่วนนี้
อืม
ถ้าไปตัด slope เนี่ยเสถียรภาพมันก็จะลดน้อยลง
อ๋อ
นะทำนองนี้ครับ ทำนองเดียวกันถ้าเป็นป่าธรรมชาติ หรือว่าเป็น ป่าปลูกนะฮะ ก็จะไม่เหมือนกันถ้าเป็นป่าธรรมชาติเนี่ยถ้าเป็น เช่นมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันก็จะมีแรงรากมันจะยึดเหนี่ยวนะครับยึดเหนี่ยวก็โอกาสที่จะดินถล่ม
อื ม อันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเหมือนกันที่บางทีมันก็อาจจะเกิดจากฝีมือของมนุษย์เองที่ไปปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเลยนะคะ
แวดล้อม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ แล้วปัจจัยตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องปริมาณน้ำฝน
นี่แหละค่ะ
ปริมาณน้ำฝนเนี่ย ถ้า มันจะทำงานอยู่2อย่างนะน้ำเนี่ย
ค่ะ
คือ1จะไปเพิ่มน้ำหนักของดินนะฮะอีกอันนึงก็คือว่าตัวน้ำฝนเองเนี่ยเวลามันซึมเข้าไปในตัวเนื้อดินถ้ามันซึมมากจนถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
แรงเฉือนภายในดินเนี่ย การรับน้ำหนักมันก็จะลดน้อยลงมันก็จะสามารถถล่มมาได้ง่าย
ค่ะ
ฉะนั้นปัจจัยเรื่องน้ำฝนเนี่ยสังเกตดูว่าดินถล่มในประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ
เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เกิดดินถล่มเนี่ยมันจะเกิดในช่วงหน้าฝนตลอด
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เคยเกิดดินถล่มใหญ่ๆนะครับในภาวะปกตินะครับครับครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัย 4 ปัจจัยด้วยกันที่มีส่วนทำให้เกิดปัญหาดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยงซึ่งโดยมากก็จะเป็นพื้นที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันตกนะคะแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งอันดามันภาคใต้ที่จะติดกับฝั่งอันดามันอันนี้ก็จะสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ค่ะทางด้านของท่านดร.เองมีคำเตือนในการปฏิบัติแล้วก็การรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมคะที่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกมันจะมีอะไรบ่งบอกก่อนเบื้องต้น
ครับก็อยากจะเตือนไปทาง เครือข่ายฮะซึ่งได้มีการซักซ้อมอยู่แล้วเนี่ย ถ้าได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางกรมทรัพยากรธรณีนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอให้ปฏิบัติตามแผนที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับได้ซักซ้อมไว้
อ๋อคือแต่ละพื้นที่ก็จะมีการซักซ้อมกันประจำอยู่แล้วในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เราจะตั้งเครือข่าย ของ เครือข่ายเฝ้าระวังดินถล่มของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยไป51
ค่ะ
จังหวัดนะครับซึ่งเราครอบคลุมไปแล้วประมาณสัก 60% ของเครือข่ายของหมู่บ้านที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะคัดเลือกพื้นที่ที่มันเสี่ยงเนี่ยที่เราทำไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเสี่ยงมากนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยลงเราก็จะทำให้มันครบให้มันครอบคลุมนะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราส่วนที่ได้ซักซ้อมกับเราแล้วเนี่ยได้เป็นเครือข่ายของเราแล้วก็ขอให้ได้มีการปฏิบัติตามที่เราตกลงไว้เช่นการเฝ้าระวังโดยดูปริมาณน้ำฝนที่เราได้มอบกระบอกวัดน้ำฝนซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะ
อื มค่ะ
เป็นเครื่องมือง่ายๆนะแต่มันมีประสิทธิภาพมากนะครับเพราะว่าสามารถที่จะสังเกตได้ง่าย
ค่ะ
ถ้าปริมาณน้ำฝนเนี่ยถึงที่เราตกลงกันไว้นะถ้าเกิน100
ค่ะ
มิลลิเมตรขึ้นมาเนี่ยก็ให้เริ่ม จัดเวรยามเฝ้าระวังในเวลากลางคืนนะฮะ
อืม
ถ้าถึง150 มิลลิเมตรเนี่ยให้
ค่ะ
อพยพได้ทันทีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนที่จะประกาศหรือว่าสั่งอพยพเนี่ยก็จะเป็นทางผู้นำชุมชนฮะจะเป็นนายกอบต.หรือจะเป็นนายกเทศบาลนะซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ
ค่ะนะคะอันนี้เป็นวิธีการในเบื้องต้นที่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็คือจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากเครือข่ายแล้วก็ผู้นำชุมชนรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆในพื้นที่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพียงแค่อาจจะต้องมาคอยสังเกตอย่างเช่นเวลากรณีที่ฝนตกลงมาอย่างหนักแต่ที่ก็จะมีกระบอกวัดใช่ไหมคะเป็นกระบอกวัดในส่วนของระดับน้ำฝน
ครับ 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 ครับ
ซึ่งถ้ามันจะมีเป็นระดับที่เราจะต้องเฝ้าระวังอย่างเช่นเขาจะต้องแบ่งเป็นสีๆด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับเราก็ทำเป็นสีให้ดูง่ายครับว่าถ้าถึงเช่นระดับ50
นะคะ อ๋อ
มิลลิเมตรเนี่ยเริ่ม เริ่มจะเตือนกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
พอถึง100มิลลิเมตรเริ่มเฝ้าระวัง
ค่ะ
เริ่มจัดเวรยามในเวลากลางคืน
แล้วถ้าเกินจากนั้นล่ะคะ
ถ้าเกินจากนั้นไปเราก็มีวิธีการอยู่ เช่นพอถึง150ที่เราตกลงกันไว้โดยทั่วไปนะโดยค่ามาตรฐาน150มิลลิเมตรเนี่ยก็จะให้แจ้งให้ทางผู้นำชุมชนบอกให้กับชาวบ้านให้อพยพได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ดินถล่มเมื่อไหร่นะเวลาไหนนะประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าบังเอิญไปเที่ยวป่านะครับหรือว่าไปอยู่เราก็สังเกตได้นะจากถ้าฝนตกหนักมากๆที่เราเห็นเนี่ยถ้าเราเห็นว่าน้ำในลำห้วยเนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้วอย่างรวดเร็วนะครับเริ่มมีสีขุ่นนะครับสีขุ่นแดงหรือสีขุ่นเหมือนดินบนภูเขา
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อื
นะครับแล้วก็อาจจะมีเศษไม้อะไรลอยมานะครับแล้วอาจจะได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงอื้ออึงบนภูเขาซึ่งมันจะเกิดจากหิน
ม ค่ะ ชักไม่ค่อยจะดีแล้ว
ครับไม่ดีแล้วเพราะว่า
ไม่น่าไว้วางใจแล้วนะคะ
มันเกิดจากหินที่อยู่ข้างบนมันเริ่มไหลลงมากระทบกันแล้วมันจะมีเสียงดังมากซึ่งส่วนนี้ผมพอดีได้ทราบว่าที่อุตรดิตถ์เนี่ยเมื่อตอนที่เกิดดินถล่มเมื่อปี
ค่ะ
49 เขาได้ยินเสียงดังมาก
ค่ะ อู้ตอนนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุตอนปี
นะครับ ครับ
2549 ดิฉันเองก็ได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่เหมือนกันที่อุตรดิตถ์แล้วก็ไปเห็นสภาพแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหแบบเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะนะคะ
อ๋อครับครับ ครับครับ
มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ลักษณะเดียวกันก็มันก็จะมีเสียงของธรรมชาติที่จะเป็นสัญญาณเตือนมาก่อน
ครับใช่ครับ
แต่ทีนี้เราเองก็ต้องรู้จักการสังเกตของสัญญาณเตือนเหล่านั้นด้วยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในรายการถอดสลักข่าวสักครู่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับได้ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com